สวัสดีครับนะครับ วันนี้ลูกค้าส่งปืนมาให้เรา ซ่อมอีกแล้วนะครับ อันนี้ผมเพิ่งแกะออกจากกล่องพัสดุเลยนะครับ ก็ เรามาลุ้นกันเลยนะครับ Hicapa นะครับ ลูกค้าบอกว่าได้ของมานะครับ แล้วก็ประกอบแต่ว่ายังยิงไม่ได้นะครับ มีตรงนี้เบี้ยวนิดนึง เดี๋ยวเราก็ทำให้มันตรง ก็ โครงสูบ ลูกสูบ ไกด์หลอด โครงเป็น Ctm ตัวนี้เป็น ที ซี เอ็ม อืม ชุดบนผมว่าแก้ไม่กี่จุดนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหา ตรงนี้ยังมีรอย ตรงนี้มีรอยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร มาอย่างนี้ ชนเหรอ นี่ก็มีรอย ไม่รู้ว่าชนกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้สวมมานะ น่าจะชน น่าจะขูดมาแล้วครับ เพราะนี่ก็มีรอยเหมือนกัน อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ รอยก็ไม่เยอะมาก ชุดล่างน่าจะเป็น ห้าKU นะครับ ห้าKU ก็ อาจจะฟิตระบบ นะครับ ฟิตระบบแล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ประกอบลอง test และส่งให้ลูกค้าดูนะครับ โอเค โอเคครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไป fitting แล้วก็เดี๋ยวผมมาประกอบให้ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ fitting ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามอะไหล่ที่ลูกค้าส่งมานะครับ ก็ เริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ก็เริ่มจาก ชุดบนก่อนดีกว่า ผมว่าชุดบนมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ก็อันนี้ผมล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ เซตให้ใหม่แล้วนะครับ ตัวเนี้ย ยังใส่ตัวปรับอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปเลือกเอาว่าจะปรับจากข้างบนหรือว่าจะปรับจากข้างล่างนะครับ จริงๆถ้าปรับจากข้างบนเนี่ยมันถ้ามันกดเนี่ยมันจะติดตรงนี้นะครับ ก็ลองถอดตัวนี้ออกก็ได้นะครับ เวลากดเนี่ยมันจะได้กดแบบอิสระนะครับ เวลากรณีที่จะปรับตัวบนนะครับ โอเคครับ ท่อ ชุด โครงสูบ อืม ตัวนี้ค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ละเอียดนิดหนึ่งนะครับ อืม หมุดเนี่ย หมุดมันค่อนข้างที่จะหลวมนะครับ แล้วมันทำให้องศาของนกกระเซียเนี่ยมัน มันขบกันนะครับ แล้วมันก็ทำให้ไกเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงไปนิดนึงนะครับ เราก็พยายามปัดเงานะครับ แก้ให้มันลื่นนะครับ ก็มันจะลื่นเท่าที่ควรนะครับ มันคงไม่ลื่นมากนะครับ มันก็ลื่นได้เท่าที่ควรนะ เอ่อ อืม ถ้าจะเอาลื่นกว่านี้ต้อง น่าจะต้องเปลี่ยนหมุดหรือไม่ก็เปลี่ยนชุด ชุดหลังนะครับ ชุดเฟรม ชุดนี้เลยนะครับ เพราะว่าชุดนี้เป็นของ ห้า เค ยู นะครับ มันดีไหมมันดี ลูกสูบ อ่า ลูกสูบเป็นแบบช็อตนะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ มันจะ มันจะถอยแค่นี้นะครับ ดึงแค่นี้ มันทำให้ด้วยความที่สไลด์เป็นอลูอะ แล้วก็มันเป็นแบบครึ่งนะครับ มันก็จะทำงานเบา เบานะครับ แล้วมันก็ประหยัดแก๊สได้มากขึ้นนะครับโครงสูบเป็นโครงสูบ standard นะครับ แต่ว่าผมเอามาทำเป็นโครงสูบ low นะครับ เพื่อให้มันเข้ากับลูกสูบนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวมันจะจ่ายแก๊สแล้วมันจะฟุ้งเกินไปนะครับ ชุดบนก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย ชุดบนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปประกอบชุดล่างกันต่อดีกว่าครับ มาถึงคิวชุดล่างนะครับ ก็ลงจระบีถ้าได้ยินเสียงฟ้าก็ฝนกำลังจะตกนะครับ ตอนนี้ เนี่ยครับ หมุดตรงนี้แล้วก็รูตรงนี้มันค่อนข้างที่จะหลวม เวลาเราใส่หมุดไปแล้ว องศามันค่อนข้างที่จะเพี้ยนนะครับ ฟ้าร้องดังมากเลยนะครับ น่ากลัวเลย ตัวนี้สปริงเป็นสปริงเดิมที่ลูกค้าดัดมาแล้วนะครับ มันถามว่าใช้ได้ไหม มันยังใช้ได้อยู่ครับ แต่มันจะใส่ยากนิดนึง เหมือนรอยเอารอบมันออกแล้วก็ตัดนะครับ อืม เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใส่ยากนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าลูกค้าไปดัดสปริงตัวนี้มานะครับ ต่อไป นกนะครับ สไลด์ Ctm ก็เบานะครับ เบาเลย ถ้าผมว่ายิงกับถังลมเนี่ย สบายเลยนะครับ บวกกับใส่ลูกสูบช็อตหรือว่าลูกสูบเต็มเนี่ย โห ผมว่าแบบ ทำ เอ่อ recoil น้อยๆหน่อย หรือว่า balance ดีๆ ผมว่านิ่งมากเลยนะ นี่ ก็ใส่เลยครับ ช่วงนี้ก็จะพยายามลงงานให้มันเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่า เอ่อ Facebook มันกลับมาลงงานได้แล้วนะครับ ก็ลง ลงผลงานให้ดูนะครับ ส่วน YouTube ก็ถ้าว่างก็จะอัพนะครับ มีอีกหลายตัวเลยที่ผมยังไม่ได้อัพงานนะครับ ยังไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ จะไปแหนบสามชาย แล้วก็หลังอ่อนนะครับ เสียงฟ้าข้างนอกน่ากลัวมากเลยนะครับ นี่ นิดเดียวนะครับ รอบไม่มีนะครับ ระยะเดินไกลแค่นี้นะครับ reset เดี๋ยวลองดู reset ใหม่นะครับ reset แค่นี้เอง โอเคครับ เนี่ยหมุดมันคอยจะถอยนะครับ เดี๋ยวเราต้องใส่ safe กันไว้ เรียบร้อยนะครับ ชุดล่าง เหลือ test ระบบนะครับ ลูกค้าให้แม็กมาด้วยนะครับ แม็กเป็น ตัวนี้ต้องถอดบ่อนะครับ เพราะว่าเอ่อต้องถอดตูดแม็ก เพราะว่าติดนะครับโอเคครับ ประมาณนี้นะครับ นี่แม็กเป็นเบานะครับ มันต้องถอดนะครับ เพราะว่าตูดแม็กมันหนา มันใส่แล้วมันชนขอบนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ระบบกันเลยดีกว่าเรียบร้อยนะครับ แก๊สหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปยิง test ข้างนอกนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะผ่านไหม